หก ชนิดอาหารทำให้ลูกฟันผุ หนึ่ง ลูกอม ลูกอมเนื้อแข็งรสหวานที่อมอยู่ในปากเป็นเวลานาน สร้างรอยสึกรุนแรงบนเคลือบฟันและเป็นอันตรายต่อช่องปาก สอง เครื่องดื่มที่เป็นกรด น้ำผลไม้ เครื่องดื่มเกลือแร่ และน้ำอัดลมทุกชนิด เต็มไปด้วยน้ำตาลและกรด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำลายเคลือบฟัน สาม ขนมเค้ก ขนมหวานชนิดนี้ รวมถึงขนมอื่น ๆ ที่ทำจากน้ำตาลจำนวนมาก อาจสร้างปัญหาต่อฟันของลูก สี่ พาสต้า อาหารที่มีส่วนประกอบของแป้ง เป็นอันตรายต่อฟัน เนื่องจากมันจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลที่ผลิตกรดซึ่งกัดกร่อนเคลือบฟัน ห้า น้ำแข็ง การเคี้ยวน้ำแข็งและวัตถุแข็งอื่น ๆ สามารถทำให้เคลือบฟันแตก สามารถบาดเนื้อเยื่อช่องปาก ทำให้อักเสบและเกิดแผลตามมา หก ถั่วเนื้อแข็ง การเคี้ยวถั่วแข็งๆ ยังอาจสร้างความเสียหายแก่รากฟัน และเครื่องมือจัดฟันอีกด้วย ลองรับประทานชิ้นถั่วขนาดเล็กลงแทน